จากกรณีนะครับที่ทางคุณลูกหมีเนี่ยเขาออกมา บอกเนาะว่าเขาว่าโดนยืมเงินไปค่อนข้างเยอะนะครับ2ล้านนะทีนี้เนี่ยก็มีการตีเช็คมีอะไรให้ต่างๆก็มีอักษรย่อมาก็คืออักษรย่อปอปาโดยวันนี้เนี่ยผู้เสียหายทั้งหมดนะครับก็รวมตัวกันไปแจ้งความเอาผิดนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็เรียกว่าพฤติกรรมการยืมเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับผู้เสียหายแต่ละคนก็บางคนก็แลกเช็คบางคนก็ยืมไปลงทุนเพราะฉะนั้นเนี่ยมูลเหตุของคดีต่างๆเนี่ยก็จะมีความแตกต่างหลากหลายโดยวันนี้นะครับ เจ้าตัวนะเจ้าตัวป๊อป คุณพี่นักแสดงปอปาเนี่ยไม่ได้มานะครับก็เอาใบรับรองแพทย์มาซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยยื่นเจตจำนงนะครับว่าตนเองเนี่ยจะขอเจรจาไกล่เกลี่ยแต่ว่าก็ไม่ได้มีการไกล่เกลี่ยใดๆทั้งสิ้นรวมมูลค่าค่าเสียหายที่มีการหยิบยืมไปแล้วก็ยังไม่ได้ใช้คืนนะครับรวมแล้วกว่า16ล้านบาทซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่าคดีของแต่ละท่านเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันบางทีก็จะเป็นพรบเช็คเป็นฉ้อโกงบ้างเป็นอะไรบ้างบางทีก็ขอไปยืมเงินนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยส่วนเคสที่มีการหยิบยืมไปมากที่สุดก็คือ6ล้านบาทครับซึ่ง จะทางนักแสดงปอปาเนี่ยก็บอกว่าสาเหตุที่ป่วยก็คือป่วยหนักเลยเพราะว่าเครียดนะครับได้เห็นข่าวได้อะไรอย่างนี้ต่างๆซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ยังไม่รู้เนาะเพราะวันนี้เขาก็ยังไม่ได้มาก็ส่ง ใบรับรองแพทย์มาแล้วก็เอา ยื่นมาบอกกับตำรวจไว้ก่อนว่าป่วยนะก็อาจจะไม่ได้มาในวันนี้ก็ต้องติดตามต่อไปครับว่าแนวทางในการจะคืนเงินคืนทองอะไรกันยังไงเท่าไหร่16ล้านคุณนาเยอะอยู่นะ